จัน สวัสดีครับ newyear นะครับผมตอนนี้นะครับอยู่ที่กุยบุรีครับผมก็เลยคิดไปคิดมาว่าเรามาทำคลิปแต่งหน้า 3 minutes ดีกว่านะครับก็คือแต่งหน้านะครับภายใน 3 นาทีครับให้หน้าเราเนี่ยใสไม่โทรมนะครับอยากรู้ใช่ไหมไปดูกันเลย ตอนนี้นะครับก็แปลงโฉมเรียบร้อยแล้วนะครับมัดจุกแล้วนะครับเราพร้อมกับการแต่งหน้า 3 นาทีแล้วนะครับก็ ไปดูเลยดีกว่าจับเวลานะครับ1 2 3ขั้นตอนแรกนะครับใช้ลาแมใช้กันแดดนะครับกันแดดกันแดดกันแดด แบบเร่งด่วนนะครับขยี้ขยี้ เราอาจจะแต่งรีบนิดนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กี่นาทีแล้ววะไม่ใช่ โอเคต่อมานะครับเราก็จะมาใช้ Edit Free นะครับผม ใช้เบสนะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับโอเค เราจะมาลองกันเลยดีกว่า เร่งด่วนนะ ชั่วโมงเร่งด่วนเนาะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะเราไม่เคยแต่งหน้าแบบรวดเร็วแต่ว่าเวลาที่น้องเนี่ยไปมหาลัยอย่างเงี้ยตื่นสายใช่ปะ ก็ใช้เวลาแต่งหน้าแบบรวดเร็วอย่างเงี้ยนี่แหละ3 นาทีเสร็จ โอเคเรียบร้อยนะครับเบสแล้วต่อมานะครับคอนซีลเลอร์กันเลย คอนซีลเลอร์นะครับคอนซีลเลอร์คอนซีลเลอร์เดี๋ยว เราต้องกลบรอยก่อนนะ เชฟเชฟ โอ้ยปิดมั่วหมดแล้วตอนนี้ ระหว่างเรารอให้คอนซีลเลอร์มันเซ็ตตัวนะครับเราก็จะปักคิ้วกันก่อนนะครับขอ Innisfree เลยนะครับตัวประจำเลยถ้าเกิดใครได้ดูคลิป makeup ก็จะเห็น เยอะมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคแต่งมั่วแล้วตอนนี้เดี๋ยวความรน โอเคนะครับเราก็จะมาอายเลยนะครับ เปิดตาบนให้มันดูว่ามีมิติหน่อย แล้วก็ตอนนี้นะครับ Foundation ไม่ใช่ Foundation สิ Concealer เซตตัวแล้วเราก็ จะมาเซตตัว Concealer นะ ใกล้เสร็จแล้วใช่ปะ นี่ก็เสร็จแล้ว ชวบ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 เก็บรอยเก็บรอย โอเค เราก็จะมาลงของ Hourglass กันเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ เป็นคล้ายๆเหมือนแบบเป็น setting powder เนาะ วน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  วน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  ตื่นเต้นอะ แล้วก็สุดท้ายครับ เรามาเริ่มทาลิปมันกันเลยดีกว่า อีก10 วิ เราขอให้อะไรนิดนึงได้ไหมได้ไหมได้ไหม7 วิเดี๋ยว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  เสร็จแล้ว เราใช้เวลาไปนะครับ2นาที59 วินะครับผม นี่ ใครไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นตรงด้านใต้นี้ นี่ให้ดูตอนเสร็จแล้ว หน้ามันจะดู bright ขึ้นดูใสขึ้นเห็นไหมครับ มันก็ เราก็จะเห็นว่าหน้าเราแบบว่าดูไม่โทรมนะครับ อันนี้คือมันก็แต่งหน้าชั่วโมงเร่งด่วนเนาะ ต้องใช้คำว่าชั่วโมงเร่งด่วนจริงๆ อยากเห็นตอนนี้ใช่ไหมครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนที่เรา finish look กันเลยดีกว่า ว่าเราจะไปตรงไหนกัน
아니 아니 아니야 아니 아니야. 나는 잘 몰라. 나는 잘 몰라. 아직 안 배웠어. 난 처음이란 말야. 그렇게 안 해봤어 난.